สวัสดีค่ะ วันนี้108 Ribbon มาเข้าครัวทำอาหารนะคะ เมนูวันนี้คือ หมกหน่อไม้หมูสามชั้นค่ะ หน้าตาน่ากินเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เอาหมูสามชั้นค่ะมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ พอดีคำนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หน่อไม้ก็จะใช้ของยี่ห้อแม่บ้านนะคะ หาซื้อได้ง่ายแล้วกลิ่นไม่เหม็นด้วยค่ะ เอามาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ทำเป็นเส้นฝอยๆแบบนี้นะคะ ทำจนหมดซองเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็ไปลวกค่ะ ต้มน้ำเดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปสัก1ช้อนชาค่ะ เอาหน่อไม้ลงไปลวกก่อนนะคะ ลวกแค่น้ำเดียวก็พอค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวเบือค่ะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ เอามาลวกน้ำร้อน แช่ไว้ประมาณ5นาทีค่ะ ใบแมงลักค่ะ อ๋อ แล้วก็มีต้นหอมด้วยนะคะ พอดีว่าลืมเอาใส่ลงไปด้วย เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ หัวหอมแดงนะคะ พริกแห้ง แล้วก็พริกกะเหรี่ยงค่ะ กระเทียม ข่า ใบมะกรูด หมูสามชั้นต้มสุกค่ะ เวลาทำก็จะได้เปื่อยๆนะคะ ไม่เหนียวจนเกินไปค่ะ หน่อไม้ลวกค่ะ อันนี้เป็นน้ำใบยะนางค่ะ ซื้อจากตลาด1ถุงนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ปรุงสำเร็จ เอาข้าวเบือนะคะ มาตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเบือ ทีนี้มาทำเครื่องแกงกันค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้ซอยนะคะ อันนี้ใช้ประมาณ 3-4 ต้นนะคะ พริกแห้งค่ะ ข่าค่ะ ใส่ประมาณ 4-5 แว่นนะคะ กระเทียมประมาณ 5-6 กลีบพอค่ะ หอมแดงตำทีหลังสุดนะคะ เอาไปตำแบบหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก หรือแล้วแต่ใครชอบละเอียดก็ได้นะคะ เรามาเริ่มทำเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็พริกแดงที่เราตำไว้ค่ะ ค่อยๆใส่ทีละครึ่งนะคะ เผ็ดมากไปก็กินไม่ไหวนะคะ ข้าวเบือค่ะ ใครไม่มีข้าวเบือก็ใช้แป้งข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หมูสามชั้นค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ น้ำใบยะนางสดค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ ใส่เพิ่มลงไปอีกนิดนึงค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่2ทัพพีไปเลยค่ะ ผัดใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆหยอดน้ำใบยะนางลงไปค่ะ แล้วก็กวนๆวนๆไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำมันแห้งงวดเลยค่ะ ค่อยๆผัดค่อยๆวนดูนะคะ อย่าปล่อยกระทะไหม้นะคะ พอมันแห้งแล้วเราก็โอเคแล้วค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ พริกกะเหรี่ยงค่ะ นิดเดียวก็พอนะคะ ใส่แค่พอเป็นสีสันค่ะ เผื่อใครอยากทานเผ็ดมากก็จะได้ทานได้ค่ะ ใบแมงลักค่ะ ระหว่างนี้ก็ใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมกหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ เป็นไงคะหน้าตาน่าทานไหมคะ รสชาติอร่อยเลยทีเดียวค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากแล้วก็กินได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ 108 Ribbon ก็ขอจบวิธีการทำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ